สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวการติดฟิล์มยี่ห้อ SolarFX นะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นแบรนด์อเมริการับประกันให้ สิบแปด ปี รถรุ่นนี้ก็จะเป็น Toyota Camry นะคะ มาอันดับแรกเลย นี่ บานหน้าของเขาก็จะความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่ารุ่น เอฟ เอ็กซ์ สองศูนย์ ถัดมานะคะ คู่หน้าจะเป็นความเข้ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่ารุ่น เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็คู่หลังแล้วก็บานหลังนะคะ จะเป็นความเข้ม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่ารุ่น เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์ห้า ภายนอกของเขาก็จะมืดดำสนิทนะคะ มองไม่เห็นแล้วก็มีความเป็นส่วนตัว ส่วนภายในนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ภายในของเขาก็จะมีความเคลียร์นะคะ นี่มองเห็นชัดสว่างนะคะ อันนี้ความเข้ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะดูฟิล์มของเรานะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่สำนักงานใหญ่นะคะ เราก็จะมีตัวอย่างฟิล์มให้นะคะ สำนักงานใหญ่อันนี้จะอยู่ที่ซอยติวานนท์สองนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ